มาแล้วครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ วันนี้ล่าช้า แปดสิบสอง นาทีนะครับ กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ นี่นะครับ ล่าช้า แปดสิบสอง นาทีนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่หนึ่งหนึ่งแปด ครับ พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ปรับอากาศชั้นสองมาสามคันนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ล่าช้า แปดสิบสอง นาทีนะครับ สำหรับขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ